สวัสดีค่ะเพื่อนๆพ้อกันในแล้วจ้ากับยายสายหวยลาวเลขเด็ดพารวยค่ะวันนี้เราก็กลับมาพบพ้อกันอีกเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะกับแนวทางตัวเลขค่ะ อ่ะก่อนอื่นค่ะแอสายก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ค่ะแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี เก่านำเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดนำเนาะค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะพี่น้องเนาะคำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเป็นเพียงสถิติตัวเลขเป็นแค่สูตรการคำนวณ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดชมเพื่อความบันเทิง เขาฟังคำเตือนแล้วเนาะค่ะเขาฟังคำเตือนแล้วเดี๋ยวแอดกะสิพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาสรุปผลค่ะ แนวทางลาวพัฒนาเนาะสำหรับสูตรตารางพารวยงวดวันที่สามค่ะพี่น้องจ้า วันที่สามเนาะสายวิ่งรูดแอดให้ที่สองห้าหก สองห้าหกคือสายวิ่งรูดเนาะ สำหรับผลค่ะหนึ่ง สอง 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 สี่ หนึ่ง สอง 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 สี่พี่น้องจ้า อ่าตารางแอดเนาะเว้าแบบเป็นๆก็มาแต่หนึ่งกับสองพี่น้องจ้า มาแต่หนึ่งกับสอง สองตัวบนจะเป็นสองสี่ จับวินจับวินแอดให้ที่หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้าบ่มีสองพี่น้องจ้าหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้าเนาะสำหรับชุดจับวิน เพราะฉะนั้นสองตัวบนสอง สี่ สี่ สองมาแต่วิ่งแต่รูดเนาะมาแต่วิ่งแต่รูดค่ะพี่น้องจ้า สำหรับสายเจาะรุดไปเนาะแอดเจาะให้ที่สอง หนึ่งกับสอง สาม แอดให้สอง หนึ่ง สอง สามเพิ่นมาสอง สี่พี่น้องจ้ามาแต่วิ่งแต่รูดเนาะสายเจาะแอดรุดไปก็ขออภัยหลายๆเนาะจ้า สองตัวล่างจะมีหนึ่ง สองกับสอง สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่งวิ่งรูดมาอีกแล้วพี่น้องจ้าวิ่งรูดมาอีกแล้วแอดมาเนาะมาสอง หนึ่งค่ะพี่น้องจ้ามาสองตัวล่างชุดหกตัวเนาะ สำหรับชุดสี่ตัวสอง สองมาสั่นสอง สองวิ่งรูดแอดเป็นนางเอกเป็นพระเอกพี่น้องจ้ามาสามดิ่งเลย แต่สายเจาะแอดกระพาดย่างละแต้มพี่น้องจ้าได้สอง สามเพิ่นมาสอง สี่ได้สอง สองเออได้สอง หนึ่งเพิ่นมาสอง สอง แอดเว้นวรรคไว้เพิ่นออกอีหลีสำหรับสอง สองเนาะกับสอง สี่พี่น้องจ้าขออภัยหลายๆเนาะ สรุปเนาะค่ะสำหรับแนวทางวันที่อ่าสามเนาะกับวิ่งรูดสองมาสามดิ่งเลยเนาะสอง หนึ่ง สอง สองแล้วก็สอง สี่สายเจาะมาสอง หนึ่ง หนึ่ง สองเนาะพี่น้องจ้าเนาะแอดก็ขอโทษขออภัยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะพี่น้องจ้าเนาะมาแต่วิ่งแต่รูดสายเจาะมาสองตัวล่างชุดหกตัวค่ะ อ่ะมาเบิ่งแนวทางแก้มืองวดวันที่หกเนาะพี่น้องจ้าเนาะมาเบิ่งว่าวันที่หกแอดจะแก้มือให้พี่น้องได้บ่เนาะเอากล่องแอดไปแล้วบัดนี้ อ่าวันที่ วันที่หกเดือนสิบเอ็ด เลขตารางพารวยให้ที่แปด หนึ่งสอง แปดหนึ่งสอง ศูนย์ สี่ แล้วก็หก แปดหนึ่งสองศูนย์สี่แล้วก็หกจะเป็นเลขตารางพารวยค่ะ หกกับเก่าเนาะ สายวิ่งรูดแอนให้ที่แปดหนึ่งสองสองยังมาอีกหนึ่งยังมีอีกพี่น้องจ๋าหนึ่งกับสองยังมีเนาะ ถ้าเบิ่งว่ามันจะแอดจะคำนวณแม่นบ่เนาะพี่น้องจ๋าจับวินจับวินแอดให้ที่ศูนย์สองสี่หกแล้วก็แปด อ่ะศูนย์สองสี่หกแปดจะเป็นตัวจับวินเนาะพี่น้องจ๋าหรือว่าชุดเต็มนั่นเอง อ่าเรามาดูสองตัวบนล่างสองตัวบนล่างแอดจะคัดให้หลักละสองแนวทางหลักละสองแนวทางก็คือหลักแปดสองหลักหนึ่งสองหลักกับหลักสองสองเนาะพี่น้องจ๋าเนาะสำหรับอ่าสองตัวบนล่าง หลักแปดแอดให้ที่แปดศูนย์ แปดสองหลักหนึ่งแอดให้ที่หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หลักสองแอดให้ที่สองศูนย์แล้วก็สองสองโอ้ยมาผิดงวดอีหลีเนาะพี่น้องจ๋าเนาะมาผิดงวดอีหลีแนวทางแอดเนี่ย อ่าสามตัวตรงโต๊ดค่ะพี่น้องจ๋าสามตัวตรงโต๊ดแอดคัดให้สองชุดชุดละห้าคู่เนาะ หกแปดสี่ หกหนึ่งศูนย์ สองแปดศูนย์ ศูนย์สองสี่ ศูนย์หนึ่งสองอันนี้จะเป็นชุดแรกเนาะชุดแรกชุดต่อไปค่ะ สี่สองหก หกสองแปด หกหนึ่งสอง ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แนวทางสุดท้ายค่ะแนวทางสุดท้าย สี่แปดสี่ค่ะ อ่ะประมาณนี้เนาะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาสูตรตารางพารวยงวดวันที่หกเนาะค่ะพี่น้องจ๊ะถ้ามักค่อยตามเด้อบ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านเนาะค่ะ งวดนี้แอดยังมักสองพี่น้องจ้างวดนี้ตามสูตรแล้วแอดยังมักสองเนาะขออนุญาตให้ไปที่แปดสองหนึ่งสองแล้วก็สองสอง ยังมักสองอยู่เนาะพี่น้องจ้าเนาะแต่ว่าอันนี้เป็นชุดสรุปสุดๆแล้วเนาะพี่น้องจ้าหกคู่นี่เพราะว่าถ้าจับชุดเต็มก็คือจะได้แปดศูนย์แปดสองแปดสี่แปดหกแปดแปดหนึ่งสองหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งแปดเนาะแล้วก็หลักสองกับประมาณนี้เนาะค่ะแต่ว่าแอดคัดมาแบบเน้นๆแล้วเนาะ ถ้ามาค่อยตามนะพี่น้องจ๋าเนาะบ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านนะพี่น้องจ๋าอ่ะหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันสามตัวอย่าลืมกับหัวเด้อ อ่าแอดบริกลับให้เบิดทุกตัวเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ อ่าสำหรับแนวทางวันที่หกกะขอให้เฮงๆปังๆรวยๆเนาะแอดกะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี เนาะค่ะพี่น้องจ๋าขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะขอบคุณทุกการติดตาม อาจจะได้ก็ขอกำลังแรงใจให้ช่องน้อยๆนำเนาะพี่น้องจ๋ากับแอดใจสายหวยลาวเลขเด็ดพารวยค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอตัวลาแล้วพี่น้องเนาะพอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ